อร่อยเลยเนี่ย นะใช้ได้เลย สวัสดีครับเสือโหยเข้าครัวคลิปนี้มาทำน้ำพริกอ่องไปดูกันนะครับว่าทำยังไง โอเค วัตถุดิบจะมีหมูสับนะครับพริกแกงน้ำเงี้ยว น้ำตาล น้ำปลา มะเขือเทศแล้วก็ผักชีต้นหอมนะครับ อันนี้คือเป็นเครื่องเคียงนะ ใครอยากกินกับอะไรก็ใส่ได้เลย ผมมีมะเขือบรอกโคลีผักกาดขาวข้าวโพดอ่อน แล้วก็แครอทนะครับ ไปลองดูกัน ตอนนี้เราจะมาหั่นมะเขือเทศนะครับผม หั่นหัวก่อน เราจะเอาตูดมันออกไปก่อนนะ เราก็ซอย เรียบร้อยนะครับมะเขือเทศกับต้นหอมกับผักชีนะ เดี๋ยวเราไปผัดพริกแกงแล้วก็ปรุงรสกัน มานะฮะ ตอนนี้เราจะมาผัดพริกแกงนะครับผม แล้วก็จุดไฟ ผัดพริกแกงเราไม่ใช้ไฟแรงนะครับ ใช้ไฟไม่แรงมาก แล้วเราก็ใส่น้ำมันไปนิดนึง ให้มันไม่ติดกระทะนะครับพริกแกง ตอนนี้เราก็จะเอาพริกแกงนะฮะ ผมบอกไม่ได้ว่าเป็นปริมาณเท่าไหร่ ผมจะใส่ครึ่งหนึ่งจากตรงนี้ โอเค พอพริกแกงหอมได้ที่นะฮะ ผมก็จะใส่หมูสับลงไป นี่หมูสับประมาณนี้ใส่ไปผัดให้เข้ากับพริกแกงนะครับผม ไฟก็ยังเหมือนเดิมนะ ไฟเบาๆ พอเริ่มผัดไปได้สักพักนะครับผม รอหมูมันเริ่มแบบทั่วนะ นี่เลยมะเขือเทศที่เราหั่นไว้ ปริมาณก็ไปกล่าวเองนะ ครึ่งนะดูดิ ความรู้สึกของผมก็คือต้องเพิ่มพริกแกงหน่อยนะ เอาความรู้สึกเข้ามาเป็นที่ตั้งเลย แต่ทุกคนลองชิมก่อนนะ ผมจะใส่น้ำเพิ่มไปนะครับผม นิดหน่อย 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผัดต่อเลย เดี๋ยวปรุงรสกันนะครับผม น้ำตาลผมจะใส่1ช้อนชา 1ช้อนชาแบบว่าไม่พูนนะฮะ เอาพอดีพอดีเลย น้ำปลานะครับผมใส่ก่อนครึ่งช้อนโต๊ะนะ แล้วเดี๋ยวเราชิมกันแล้วค่อยว่ากันอีกที อันนี้ก็ผัดต่อนี่พริกออกเริ่มใกล้ความเป็นจริงแล้วนะครับผม เราต้องผัดให้มะเขือเทศมันเละไปเลยนะฮะ จริงมันควรจะหั่นเล็กกว่านี้ป่ะหรือไม่
มันก็เละแหละ
เดี๋ยวขอชิมก่อนนะครับ ตอนนี้มาชิมกันสิรสชาติจะเป็นยังไง ตอนนี้ผมเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราไปจัดจานแล้วเรามาชิมกันไป
ใส่ให้หมดเลย แค่นี้ก็พอแล้ว โอ้ยพอสวยงามอย่าไปเยอะ
เรียบร้อยนะครับผมน้ำพริกอ่องของเรานะมาชิมกันครับผมรสชาติเป็นไง คนดูคนไหนเป็นคนเหนือลองคอมเมนต์มาคุยกันนะครับผมว่าวิธีการที่ผมทำเนี่ยมันถูกหรือมันผิดนะพอดีผมก็ไปเอาสูตรมาจากที่บ้านเหมือนกันลองชิมกันดูพอดีผมชอบรสจัดหน่อย อืม อร่อยเลยนะเนี่ย นะใช้ได้เลย ถ้าใครอยากจะแนะนำผมลองคอมเมนต์มาข้างใต้นะครับว่าผมต้องใส่อะไรเพิ่มไหมหรือทำอะไรหรืออยากจะให้ผมทำเมนูไหนลองคอมเมนต์มาถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้กับคนอื่นเขาได้ดูด้วยนะวิธีการทำน้ำพริกอ่องแบบง่ายๆผมก็ทำครั้งแรกก็ถือว่าใช้ได้นะง่ายแล้วก็อร่อยด้วยครับลองมาทำกันดูนะครับผมวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ